สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะมาพบกับมิวชวีอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงแชมพูแล้วก็ hair tonic ที่เป็น Certified Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นแชมพูนะคะสำหรับล้างทำความสะอาดจะต้องล้างออกนะคะ แล้วก็สำหรับ hair tonic นะคะ เป็นการบำรุงผมนะคะ ทั้งหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ แบบว่าไม่ต้องล้างออกนะคะ ก่อนหน้านี้มิวทำสีผมก็คือโดนสารเคมีเนี่ยคือขั้นสุดจนไปจนถึงผมสีขาวแล้ว ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูคลิปเก่าๆจะเจอผมขาวของมิวนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีความสุขกับผมสีขาวค่ะ ผมสีแฟชั่นบำรุงอะไรไปนะคะ ตามสไตล์แต่ทุกอย่างเนี่ยเป็นเคมีหมด ปกติมันก็จะต้องเหมือนแบบมี cycle ว่าทำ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 เสร็จแล้วก็คือต้องพักแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำใหม่ไอ้ช่วงพักอ่ะก็คือโคนดำมันขึ้นละมิวก็เลยตัดสินใจถมดำถมเข้มไปเลย ก็ต้องบอกว่าผมที่กัดจนขาวอะลงสีเข้มไปอะยังไงแบบว่าพอสระไปมันก็จะลอกอะค่ะ แต่ว่าระหว่างนั้นอะมันขาดเนี่ยจับไปอย่างเงี้ยขาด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 ตลอดหวีก็ขาดขาดขาดแบบว่ามันก็หลุดร่วงไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยจนมิวต้องตัดผมสั้นแบบว่าเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องหยุดเคมีละแชมพูทุกอย่างมันก็เคมีหมดจนมิวก็มองหาแชมพูออร์แกนิกก็เลยมาเจอตัวนี้ค่ะ naturephex นะคะ ก็เลยซื้อคู่เขามาเลยเป็นทั้งแชมพูแล้วก็เป็นทั้ง hair tonic เนาะก็จะได้ทั้งบำรุงในขั้นตอนการชะล้าง แล้วก็บำรุงในระหว่างวันด้วยนะคะ เดี๋ยวเลยอยากจะเอามาพูดให้เพื่อนๆรู้จักกันว่าอย่างตัวแชมพูคืออะไร แล้วก็ตัว hair tonic เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ naturephex Anti Hair Loss Shampoo with Organic Aloe Vera นะคะ มีสมุนไพรที่ปกป้องและดูแลผมทั้งเรื่องผมขาดหลุดร่วงเออหนังศีรษะไม่แข็งแรงนะคะ จากพันธุกรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เราไปเจอนะคะมลพิษต่างๆ หรือว่าสารเคมีนะขวดนี้มีสมุนไพรนำเข้าจากป่าอเมซอนอลังการมากอย่าง Compumax นะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยออร์แกนิกที่ผสาน amino acid เนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิด มีโรสแมรี่ อัลฟาฟา เมลิลอต hops herb ต่างๆที่เขาใส่เข้าไปอะล้วนแต่มีคุณสมบัติที่ช่วยฟื้นฟูรากผมกระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังช่วยความชุ่มชื้น ช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยนุ่มเงางามด้วยค่ะเอ่ออย่างว่านหางจระเข้ออร์แกนิกเนี่ยเป็นสารสกัดเด่นๆเลยนะที่อยู่ในสองขวดนี้นะคะเขานำเข้าจากอเมริกานะคะ ตัวนี้เนี่ยแหละที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ทั้งหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ ให้ผมเนี่ยนุ่มสลวยเงางามตลอดเส้นค่ะ มีปาล์มไม้เลื้อยจากสเปนที่ช่วยยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที อันเป็นตัวการที่ทำให้เกิดผมร่วงนะคะ นอกจากนั้นนะคะมีสมุนไพรไทยอย่างมะกรูดมะคำดีควายกระเหม่งเงือกปลาหมอล้วนแต่ทุกคนเคยได้ยินสรรพคุณอยู่แล้วว่าช่วยให้ผมเนี่ยแข็งแรงแล้วก็นุ่มสลวยค่ะ มีใบแปะก๊วยดอกอัญชันด้วยตัวนี้จะทำให้ผมมาเงางามเป็นพิเศษเลย และช่วยไม่ให้เกิดเชื้อรานะคะ ป้องกันการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียสะสมบนหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ทั้งสองตัวนี้จะช่วยลดความมันที่เกิดบนศีรษะด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยโคนก็จะไม่รีบแบนและ เนื้อแชมพูนะคะจะเป็นสีแบบนี้ มีกลิ่นหอมมิวก็ใช้สระเป็นประจำนะคะ ก็เฉลี่ยวันเว้นวันใช้มาเกือบๆจะได้เดือนนึงแล้ว แล้วก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าอย่างโทนิกนะคะเขาจะมาเป็นขวดฉีดแบบนี้ให้ดู ก็คือเป็นสีใสๆ มีกลิ่นเป็นแบบว่า herb หอมๆนะคะ ระหว่างวันมิวก็จะฉีด hair tonic ก็คือฉีดไปได้ที่หนังศีรษะเลยนะคะ แล้วก็ นวด นิดนึงนะคะ ไม่ทิ้งความมันอะไรไว้นะคะ ก็จะช่วยให้แบบว่ารากผมแข็งแรง เส้นผมแข็งแรงด้วยนะคะนะคะ เป็นปริมาณที่แบบว่าใช้เกือบๆมาหนึ่งเดือนนะคะ ผมสั้นนะคะก็เลยไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่เนาะ จริงๆเขาก็ขายแยกกันนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นคู่มันก็จะถูกกว่าหน่อยนะคะ ปกติเนี่ยราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มิวก็ได้มาในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะก็เพื่อนๆลองนะ เป็นอีกตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่มองหาออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย Certified Organic นะคะ คนที่ไม่อยากเจอเคมีอ่ะมิวว่าควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้เลยนะคะ ลองหาซื้อกันดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาลุ้นกันว่ามิวจะเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้ทาง naturephex มีโค้ดส่วนลดให้ไปช็อปกันผ่านแอป Shopee ซื้อเดียวๆลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แชมพูลดจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยหกสิบเก้า บาท Hair Tonic เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง แปดร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หรือหากซื้อคู่กันยิ่งลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ